จบไปแล้ว
ชอบมาก
ชอบมาก
สนุกมาก
ทุกคนกราฟไม่แผ่วเลยอ่ะ
จริง
จริง
แล้ว อี พี หน้ายิ่งไม่แผ่วเลยนะ
มึงตัวอย่างตัวต่อไปก็ได้อ่ะไม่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 
พูดไม่รู้เรื่องแล้วลิ้นพันกันอีสัส
น้ำลายไหลแล้ว
อยากรู้ว่าอินกับตัวอย่างต่อไปแต่เอา อี พี นี้ก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอ้โหมึง
อย่าเพิ่ง
อย่าตัดแบบขอร้องนะคะอย่าตัดแบบนี้เพราะว่าดูอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไม่ไหวค่ะ
จริงต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งอ๋อพี่เอาอ่อยแล้วคิดถึงตอนรอพันดาว
ไม่ไหว
ใช่
คือจะแตกโอ้โหขอร้อง
แล้ววันไหนถ้าวันไหนมันไม่ว่างมาเนี่ยมันเครียดนะคะเข้าใจไหมฮะไม่ได้ดูกับเพื่อนมันเครียดฮะ
มันไม่ได้อรรถรส
อย่าตัดแบบนี้นะฮะ
แต่ถ้าแต่ว่าแต่ว่าถ้าไวไม่มาดีอย่างนะแขนไม่เจ็บ
จริงตีดังมาก อี พี หนึ่งตีจำได้ตีอ้อมปักปักปักรอบนี้หันไปตีเต้ย
ขอบคุณมาก
แขนกูไม่รู้สึกแล้วมั้งตอนนี้
จริงมึงแขนห้อย
หมดความรู้สึก
หมดความรู้สึกไปแล้ว
ชอบหมดแต่ว่าขอพูดทิคติดนิดนึงแล้วกันเนาะคือเขาคือแอบอึดอัดเพราะว่านี่เป็นคนแบบ love privacy นิดนึงถ้าเกิดสมมตินี่อยู่คอนโดแล้วแบบว่าเจอคนทำอะไรแบบนี้นี่จะรู้สึกไม่มันจะรู้สึกเครียดนะเว้ยคือถึงจะเป็นอะไรที่มันแบบเป็นตลกแบบอาจจะเราก็เราแนะนำว่าเขาทำหนังออกมาให้ดูโจ๊กแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องจริงมันไม่ตลกอ่ะ
จริง
กับการที่มันเจอแบบนี้
เขาพยายามที่จะสุดท้ายก็คือให้เรารู้ตัวแหละว่าเออคือบทมันพยายามที่จะแก้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ในแง่ของความเป็นจริงอ่ะ
มันไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้
มันไม่ได้จริงๆแม่
แม้กระทั่งแบบเอาจริงๆถ้าสมมติตอนอยู่โรงแรมแล้วเจอคนทักเคาะผิดนี่ยังรู้สึกแบบไม่โอเคเลยนะเรารู้สึกเหมือนแบบ feel เหมือนแบบเราเราเป็นคนเหมือนแบบว่าเป็นคนเอเลเคค่ะคือแบบวางของนู่นนี่นั่นไม่ได้เป็นคนแบบระวังอะไรมากมายแล้วพอถ้าสมมติเจออะไรแบบเนี้ยมันมันจะทำให้เรารู้สึกว่าพะวงอะว่าแบบเออเขาจะแบบขโมยหรือเขาจะอะไรไหมอะไรเงี้ยเออแค่นิดเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วมิมิมิติหนังมันก็ภาพรวมก็โอเคแต่ว่าอาจจะเขาอาจจะไม่ได้คิดในตรงรอบด้านว่ามันตลกหรือมันยังไงอะไรเงี้ยแหละเราเข้าใจได้
มันเป็น
แต่ในในเชิงบทเขาก็พยายามที่จะแก้
แก้จะแก้แต่พอพอเข้าใจพอหลังจากนั้น
ให้ด่าเพื่อนหนึ่ง
ในหลังจากพักเลยว่าเออมึงเคารพ privacy เพื่อนเคารพ privacy เขาสิก็ยังโอเคยังมีบทตรงนี้ก็ถือว่าโอเคไม่แย่แค่นิดเดียวแต่ที่เหลือเขินมากชอบมากรู้สึกแบบ
ขอย้ำอีกทีว่าเคมีกูให้
จริงมันไม่ไหวอ่ะไม่ไหว
เพราะว่ามันเกินต้าน
จังหวะ
เกินกว่าที่กูคิดกูก็เลยรู้สึกว่าโอ้ย
ความความสายตาความยักคิ้วความมุมปากความเล่นหูเล่นตาเวลาส่งให้กันอ่ะก็คือเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่นี่คือบอกว่าไม่เป็นเพื่อนแล้ว
เป็นอะไรเขาเป็นอะไร
เป็น
เป็นแฟน
ไม่แค่เพื่อนแล้ว
ไม่แค่เพื่อนแล้วเลิกคิดตั้งแต่ขนมจีบแล้ว
ชวนไปดูพระจันทร์อะไรอ่ะ
โอ้โหแต่งค่ะ
ยืน นิ้วอย่างเดียว
ใช่ยืดนิ้วอย่างเดียว
โอ้ยน่ารักอ่ะแล้วบทมันไม่น่าเบื่อด้วยอ่ะ
มึงมันน่ารักมาก
จริง
คือจริงๆบท
ตลกเลย
เออใช่บทแม่
มันถามว่า cliché ไหมมันก็
คีเช
อ่ะจริง
cliché แหละแต่แต่เราชอบนะด้วยความที่สไตล์การตัดต่อเขาด้วยมั้งอันนี้ชื่นชมนะ
ใช่ การเล่าเรื่องเขาดีนะ
อ่ะจริงจริง
การเล่าของพี่ออฟเนาะ
การเล่าเรื่องมันเร็ว
เพลินมากเพลิน
ใช่
เร็วแล้วมัน
เราว่า
มาก
จบอ่ะ
ตัดต่อให้เราให้ตัดต่อตัดต่อให้มากมันช่วยมันช่วยเยอะมากเลยอ่ะอืม
ตัดต่อให้ให้มากกับสไตล์การกำกับของพี่ออฟด้วยแหละเราว่าช่วยคือถามว่า
มันก็ตอบคำถามอะไรหลายอย่างด้วยอืม
เออคืออย่างนิทานพันดาวตอนนั้นอะการตัดต่อจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งทุกคน
ตอบไวดิ
ใช่
สังเกตไหมว่า mood
ด้วย
อืม
mood หนัง
mood ของเรื่องมันแตกต่างกัน
ใช่
mood หนังดูเหมือน
เลยรู้
sparkle ตลอดเวลาพนักงานดาว
เออเลยรู้สึกว่าเฮ้ยการเล่าเรื่องแบบนี้มันมันว้าวนะกับ จี เอ็ม เอ็ม เราก็ไม่ค่อยเห็นการเล่าเรื่องแบบเร็วๆ sound sound score เรามาก
feeling sitcom ไหม
เออ
ใช่ใช่เรามาก
feeling ซิทคอมไหม
มันมีความซิทคอมมีกลิ่น
ซิทคอมซิทคอมอะไรอย่างงี้เนาะคิดถึงแบบซิทคอมที่เคย
อืม
ด้วย setting ด้วยเนาะแบบ
ดู การ setting การอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึก
ใช่ ด้วย
feeling มันดูแบบ
มีแบบเออได้
setting
feel แปลกๆแบบ
แต่มันมันสนุกนะมันเป็น rom-com ไหม
แบบ จริง ได้มัน
เออเป็น
rom-com
เป็น rom-com มันเป็น
rom-com
อืมมันเป็น rom-com แล้วว่าแล้วเราว่าคู่อย่างที่พี่อ้อมบอกว่าคู่มันดีจริงๆนะคือเราว่าโอมมันเล่นเป็นตัวเองมากมึงโอมกับณนนท์คือดูเล่นเป็นตัวเองตัวเองแบบว่า
rom-com ดีเกินต้านมากตอนเนี้ย
feel แบบว่า ผู้ชายแบบว่าแบบ
แบบเด็กผู้ชายสองคนจริงๆเลยอ่ะ
รับฝีรับฝีปากกันเฉยๆเลยอย่างเงี้ยแบบว่าเออมันจะมานี่น่ะ
ใช่ เด็กผู้ชายมาก ชงไปถึงเพื่อนด้วยเพื่อนธรรมชาติ
ใช่เพื่อนเพื่อนธรรมชาติมาก
มึงเพื่อนดีมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนส่ง
dialogue ไม่ติดเลยนะเรื่องเนี้ยคือไม่มีจุดเอะออกแบบทำไมมึงพูดแบบนี้วะคือ
เนาะ
เออ
มันดูเป็น dialogue ที่ปกติคนคุยกันจริงๆอ่ะ
ที่เราพูดกัน
สงสารน้องวาย
จี เอ็ม เอ็มหาหาแก๊งเพื่อนเก่งอ่ะ
เออนิดนึงนิดนึงเหมือนกัน
จี เอ็ม เอ็ม หาแก๊งเพื่อนเก่ง
อืม
อืมใช่
แบบ ให้เหมาะกับตัว character ดีอ่ะ
ค่อนข้างเขาจับเคมีดีแหละ
ใช่
เขาก็คือแก๊งเพื่อนเราตรงมานั่งมองแบบ
อืม
detail แล้วว่าสี่คนสี่คนก็เหมาะที่จะเป็นเพื่อนของคนนี้คนนี้นะ
ใช
เออ
เหมือน
่
จริง
character ก็คือเอื้อในแก๊งของตัวเอง
จริง
อืม
จะมีคู่รองอะไรหรือเปล่าคะอยากรู้แหละ
เราว่าน้องไวอ่ะต้องมีประเด็นแน่ๆ so พอน้องไวโดนโดนปูใช่เพราะว่า
เผลอๆวัยอาจจะมีคู่นะ
คิดเหมือนกัน
โดนปูมาให้น่าสงสารมากโดนแบบโดนบูลลี่ขนาดนั้นโดนแกล้งตอนทำงานขนาดนี้นะว่าจะต้องมีคู่เป็นใครสักคนในนี้อาจจะเป็นเดรกหรือเปล่า
อืม
เอ
โอ้
จริง
ก็ดู
อ
มีลุ้นอะ
มีเรื่องกันสุดแล้วอะ
เออดูมีเรื่องสุดแล้วอะไรเงี้ยไม่แน่
ใช่ดูมีลุ้นอะเดานะเดานะใครรู้ยังไงก็อย่าเพิ่งบอกก็แล้ว
ไม่รู้
เออ
กัน
ไม่ต้องบอกค่ะ
เออเออ
เพราะนี่ไม่ได้ตามไปดูอะไรเลยนะทุกคน
ไม่ได้อ่านนิยายด้วยรู้สึกเรื่องนี้น่าจะมาจากนิยายหรือ
ใช่
ไม่
ใช่
เปล่าไม่แน่ใจเนาะ
แน่อะ
เหมือนเหมือนว่าจะใช่นะเหมือนเห็นเพราะว่าเราเห็นใน
เหมือนเหมือนเห็น แวบแวบ หลังม่านปะเรื่องอะไรนะปะ
เราใช่เหมือนหลังมากเราเห็นสำนักพิมพ์อ่ะเขาโปรโมท
อ่
อื
แต่น่าจะใช่แต่
า
ม
เราอ่ะก็ยังไม่เคยอ่านเรื่องนั้นเหมือน
เออเราก็ไม่เคยอ่านเหมือน
ใช่
กัน
แต่แต่ปม
กัน
อืม
ครอบครัวดูใหญ่กว่าที่คิดเนาะดู
ใช
ใช่
แบบดูดูตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ
่
ดูใหญ่กว่าที่คิด
อาจจะเป็นแค่เรื่องบ้านหรือเปล่าแต่ดูแบบโอ้โหจริงจัง
ดูมากกว่านั้น
คือแม่แม่แม่ดูโกรธจริงมาก
ถึงย้ายโรงเรียน
อืม
ย้ายโรงเรียนเลย
เลยนะมันดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยอะ
นี่แกกำลังสงสัยอยู่ว่าคนที่ย้ายโรงเรียนอ่ะเป็นแม่หรือเป็นตัวณนนท์ไม่ถึงว่า
แม่เป็นคนพาย้ายไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกสงสัยว่าตอนแรกคือเรื่องมันปูว่าให้แม่แม่บอกว่าเป็นคนพาย้ายใช่ไหมแต่ตอนนี้มันกำลังคิดว่าณนนท์เป็นคนขอย้ายโรงเรียนเองหรือเปล่า
เอาไหมแม่ขอย้ายนี่ไง
ไม่รู้
ว่าแม่
อี พี
ไม่รู้
แหละ
นี้นี่แหละก็คือเดินไปบอกแล้วไง
ไม่รู้
ใช่เพราะ
ไป
อืม
ว่าปูเออ
คุยกับผอแล้วไง
ไม่ไม่รู้ลึกๆไงไม่ได้เพราะว่าดูแบบเหมือนการแสดงดูณนนท์แบบ
แต่นันนนท์ไม่
เรื่องขอ
ไม่รู้
น่านะ
ใช่เรื่องขอย้ายคือแม่แหละแต่ประเด็นคือทำไมต้องย้าย
ไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะอะไร
ใช่
อืม
แล้วก็
อืม
แค่เล่นดนตรีอะทำไมต้องย้าย
พอแล้วก็แล้วก็พอฉากในห้องอ่ะที่ไปอยู่ใต้เตียงอ่ะแล้วเหมือนแบบพ่อเขาพูดอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกเหมือนเขารู้สึก
ซาน่า
กูบอกแล้วนะนนท์เล่นดราม่า
เสียใจกับสิ่งที่เขาได้ยินอ่ะ
จริงใช่
ดี
อืม
คือนันนนท์เป็นคนแบบเนี่ยคือคือแค่แบบเหมือนน้องตาแดงขึ้นมาก็คือรู้แล้วอะแบบ
รู้เลยอะว่าแบบ
คือน้ำตาจะรื้อแล้วอะ
ใช่น้ำตารืน
ใช่แล้วแพบกันแบบว่าเออไม่เป็นไรมึงกูเข้าใจอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วน้องสาวดีมากเป็นตัวเกาตัวเชื่อมนะคะ
จริง ใช่และถามนี้แล้วรู้สึกว่าเขาเขาก็แคร์กันนะสองคนเนี้ย
แค่
ใช่ใช
ใช่
กัน่
อืม
กูว่ามันมันเป็นเหมือน fic ที่กูอ่านจริงๆนะเพราะมันเป็น enemy with benefit ที่ต่างคนต่างพยายามแบบ บอกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกอะไรอะแต่จริงๆแล้ว
เป็นศัตรูกัน
อืม
อะคือมันรู้สึกต่อกันไปแล้ว
รู้เป็นห่วงกันใช
อืม่
น่าจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละปมแหละ ค่อนข้าง
รวดเร็วเนาะ
เล่าเรื่องรวดเร็วโอ๊ยชอบอันนี้ชอบมาก
ดำเนินเรื่องดีมาก
คือแบบ เรารู้สึกว่าการดูแต่ละครั้งเส้นเรื่องมันเดินอะแล้วแล้ว
จริง
ใช่
เราก็รู้สึกแบบ
มันมันจบไวมันจบไวมันคลายไวด้วย
มันแบบ สนุกแล้วก็น่าติดตามตลอดเวลาแล้วก็คือไม่มีจุดน่าเบื่อเลยตอนเนี้ย
จริง ตอนนี้คือรู้สึกว่า
จริง
อืม
แบบเฮียจบเร็วไปอยากดูอีก
เออเพราะมันเพลินมาก
แล้วมันสนุกด้วยเราว่ามันมันทำให้
ใช่
mood หนังออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากสำหรับเรานะแต่ว่ามีมีน้ำหนักของตัวละครดี
อืม
ใช
คือสำหรับเราแค่ตรงนั้นเลยแล้วว่าโอเคแล้วมันแบบมันก็บางทีเราดูอะไรแบบเนี้ยมันก็
่
happy นะแล้วก็เขินด้วย
happy มันมีความสุข เขินมากฉากดาดฟ้าคือไม่ไหวฉาก
เออใช่ใช่ใช่
ฉาก
ตลกมากเลย
แล้ว
ดาดฟ้า
นั้นมา
แต่ฟ้าคือดีเนาะนี่นี่ชอบฝากบนเตียงในห้องอ่ะแบบ
อื ม
อืมรู้รู้อะไรคะอ้าวกูจักจริงๆกันนะ
บ้าเอว
ไปตีกันต่อในลิฟต์ด้วยประเด็น
เออมันดูมันเขาดูรู้กันได้ไงเพราะว่าอาจจะสนิทกันมาเคยแกล้งกันมาก่อนหรือเปล่าก็เลยรู้ว่าจะ
ตีกันตอนนี้เลย เอ
น่า
เป็นจักรจ
อ
จริง
เผลอๆจริงๆอาจจะก็น่าน่าจะอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนสัก
ี
อ่า
ช่วงหนึ่งนั่น
เพราะว่าอยู่วงดนตรี
อืม
แหละใช่
เดียวกันด้วยนะ
เด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคงมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
อย่างหนักมากๆถึง
เราว่า
เนาะ
ทำให้เขาต้องแบบ
กลาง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 ๆเรื่องเนี่ยน่าจะแบ
น่าจะเฉลยละ
น่าจะดราม่าหนัก
บด
น่าจะ
อยู่
ราม่าหนักอยู่อ่ะ
อี พี หน้าคือ
ชัวร์เลย
หนักชัวร์
สาราโล่งใจก่อน
โอ้โห
จริง
ลานกิจกรรม
พังถล่มมาก
ไอ้
เป็นลานกิจกรรมบอกแล้วเป็นลานกิจกรรมสนามรบ
เออสนาม
จะทำ
สนามรบผู้ชาย
รบ
เรียกว่าหลังคาคลืนลงมาเลย
ลานยุทธหัตถีหนึ่ง
ศาลาพัง
กูตกใจกล่องไฟสุดกูแบบโอ้
จริงหงายท้องไวหงายท้องหนึ่ง
แบบโอ้
ก็ขอร้องปลิวปลิวยิ่งกว่าหนังจีน
ปิว
จริง
บอกเลย
ทุก
แม่
ปิว
อย่างพังทลายหายไปกับตา
ก็เดี๋ยวคงเขา
ทีมพอบอกว่ากูสร้างเพื่อมึงเอาเลย
เขาคงจะมาร่วมกันสาราร่วมใจ
สาระร่วมใจของ
จริง
เออ
จริงอันเนี้ยเป็นสาระร่วมใจของจริงแล้วเพราะว่า
น่ารักมาก รู้สึกว่า อีพี หน้าต้องแบบเขินงุกงิกแน่เลยอ่ะ
ต้องช่วยกันทำแน่นอน
แล้วเหมือนกับว่าจะแบบก็จะมีแบบแบบใกล้หน้าใกล้ๆชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยอารมณ์จอ
อุ่มจอมาก
จอ
ไปตามกัน
อี พีหน้าสนุก
เนาะแล้วก็เอาใจ
ดูเนาะ
แน่เลย
ช่วยเนาะกับหนุ่มวิศวะกับหนุ่มสถา
หนุ่ม
สถาปัตย์
ปั ตย์ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนเนาะแล้วก็น้องสอง
ใช
จริง
คนด้วย
่
เป็นกำลังใจให้พวกเราได้มาครบด้วยค่ะเพราะยังไม่รู้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ว่าจะยังไม่ได้ประชุมเลยว่าจะอัดกันวันไหนเนาะ
จริงตื่นเต้นมากเลยอ่ะทุกคนใช่ค่ะเดี๋ยวว่ารอติดตามกันเนาะใครที่แบบตามก็มาตามไปสนับสนุนน้องๆกันในช่องทางแล้วก็ตามมาดู
ค่ะ
react พร้อมๆกับเราอีกครั้งหนึ่งนะทุก
ใช
คร
คน่
่
บ
ใช่ครับ
จะพยายามแบบ on time ให้มากที่สุดแหละ ตอนนี้น่าจะไล่ตามทันแล้วนะคะทุกคน
จะรีบตามให้ทัน
ใช่ครับผม
อี พีสามก็มารอติดตามกันนะฝากด้วยนะกด
ครับ
sub ด้วยนะทุก
เย้
เย
คน ฝาก้แฟนๆโอมณนนท์ด้วยเนาะ
ใช
ใช
เพราะว่าเรายัง่
่
ครับ
ไม่ได้มีโอกาส react ผลงานน้องในช่องเราเลย
ใช่เลย
ใช
ครับ
คือดูมาทุกเรื่องจริงๆนะไปนั่งดูจากจบ
่
อี พี ที่แล้วอะไปนั่งไล่ก็คือ นี่ดูงานพี่ออฟทุกเรื่องสรุป
อืม
จริง
แล้วทั้งๆที่แบบก็จำไม่ได้หรอกนะว่าพี่ออฟทำงานไหนมาบ้าง
อืม
อืม
ไปนั่งดู
แต่พูดถูกหมดเลย
อ้าวใช่ทั้งหมดก็คือเรานี่เป็นแฟนลายเส้นของพี่ออฟจริง
ใช่
ๆนะคะ
ใช่
แล้วก็งานน้องๆจริงก็ตามมา
ครับ
ฝากแฟนโอมณนนท์ด้วยนะ
เย้
คร
ฝากัช่องด้วยค่ะ
บ
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะ
กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ติดตามพวกเราเลยอีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhyChannel สำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย